สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามร้อยสิบสามนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ เนื้อเงินก็มีนะครับ นี่นะครับ ราคาเดียวเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็น สมเด็จครับ สมเด็จปกโพวัดมฤคทายวันนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับนี่ครับ เห็นมวลสารครับเห็นมวลสารครับมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ปกโพครับพิมพ์ทรงคมชัดนะครับนี่ครับ ลึกเลยนะครับ ด้านหลังก็ลึกนะครับลึกๆเลยนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งครับนี่ครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับเก่านะครับนี่ครับ เก่ามากเลยนะครับนี่นะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างครับเก่ามองแทบไม่เห็นเลยนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระรอดละโวนะครับ เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ พระรอดละโวครับเนื้อทองผสมเก่านะครับ ผมก็เดิมร่วมปลุกเสกครับอันนี้นะครับตามประวัตินะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับนี่ครับ โบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับเป็นเนื้อทองผสมครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณครับมีรอยเนื้อเกิน มีรอยคราบเบ้านะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น เป็นพระพุทธนะครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ดอกโคนครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขหกครับเป็น พระน้อยนะครับคอน้ำเต้าครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับเนี่ย หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น พระปิดตาครึ่งซีกนะครับนี่ครับ เนื้อผงนะครับ เนื้อผงคุกรักแล้วก็ปิดทองนะครับ ทองเก่าๆแห้งๆนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเนื้อเงินครับเป็นหล่อโบราณนะครับมีรอยตัดช่อด้านล่างครับ เป็นพระหล่อนะครับหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะครับ สวยนะครับนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นยี่สิบห้าศตวรรษในชินตะกั่วเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นชินราชนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองครับหลังยันนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ชินราชหลวงพ่อหม่นนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นแพะเขาแกะนะครับ เป็นแพะเขาแกะ ข้างล่างเป็นเป็นหมายเลขนะครับ เขาแกะครับมีอายุเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสองครับเป็นเหรียญรอสิบนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ปีสี่ สามนะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ภาพสวยนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสามนะครับเป็น เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับมีเส้นวิ่งนะครับ มีเส้นวิ่งตามพื้นเหรียญทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสี่นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อเหมือนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเหมือนวัดโลงหีบนะครับนี่ครับสองสี่แปดสามนะครับหลวงพ่อเหมือนวัดโลงหีบสองสี่แปดสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้านะครับเป็นขุนแผนครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ที่คล้ายๆซุ้มกอนะครับ พ่อโหน่งนะครับเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสิบหกครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ มีต่อโค้ดนะครับ ไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ปลงนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ปลงปีสามเก้านะครับวัดธรรมเจดีย์นะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์พระรอดนะครับหลังโรยแร่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดนะครับ นี่ครับหล่อโบราณนะครับมีเนื้อเกินมี คราบเบ้าเลยนะครับนี่ครับ มีรอยตะไบนะครับ รายการละสามร้อยนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับ ต่อไปมีหมายเลขยี่สิบเป็นหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับองค์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับหลวงพ่อเดิมเนื้อเงินต่อโคดด้านหลังแล้วก็มีจานด้าน ใต้ฐานนะครับ พ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อเงินนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็น ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับนี่ครับด้านล่างมีอุดผงแล้วก็มีตะกรุดนะครับ เป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับอุดผงแล้วก็มีตะกรุดนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นครูบาผาผ่ารุ่นแรกนะครับ เนี่ยครูบาผาผ่านะครับ มีตอกโค้ดนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ รุ่นหนึ่งครับ วัดผาผ่านะครับ ครับเก่านะครับสภาพหิ้งเลยนะ ไปหมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็น หลวงปู่บัวนะครับ เจริญพรนะครับ ปู่บัวเจริญพรเนื้อนวะนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ทำไมหมายเลขยี่สิบสี่ครับเป็นเบี้ยแก้มีจานะครับเก่านะครับเนี่ยครับ เบี้ยแก้ครับรอยเลี่ยมมาครับ เลี่ยมใช้นะครับ พอมีอายุนะครับ ทำไมหมายเลขยี่สิบห้าครับเป็นหลวงปู่ทวดครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะมันเนี่ยครับแล้วก็ เลี่ยมไว้นะครับ ไปหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น หลวงปู่อ่อนนะครับเถาโคนครับเหรียญหลวงปู่อ่อนปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อุดรนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นหลวงปู่อ่อนนะครับศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับกระไรเงินมีโค้ดนะครับ สามร้อยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ศรีมั่นนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ทองแดงนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ หลวงปู่ศรีมั่นนะครับพระใต้นะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ ต่อไปหมายเลขที่แปดเป็น หลวงพ่อเปิ่นนะครับปีสี่หนึ่งเป็นหมู่หลวงพ่อเปิ่นนะครับนะครับ เจ้าของเก็บมาอย่างดีนะครับนี่ครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ซีลเก็บไว้อย่างดีนะครับปีสี่หนึ่งต่อโค้ดนะครับวัดบางพระนะครับ หมู่หลวงพ่อเปิ่นนะครับปีสี่หนึ่งนะครับสวยๆนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ ครบแปดสิบปีนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับนี่ครับ ปิดตายันยุ่งวัดบวรนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ หมายเลขสามสิบก็เป็นพระปิดตายันยุ่งวัดบวรนะครับปีห้าแปดนะครับนี่ครับ ครบแปดสิบปีนะครับเนี่ย สภาพสวยนะครับอยู่ในกล่อง เป็นมีรอยตัดช่อนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับคนค้นพระนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับนี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามร้อยสิบสามนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ